ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาว่าเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ คลิปนี้ก็มากันให้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากกับคลิปงานถักนะคะ คลิปนี้ก็มาตามคำเรียกร้องและก็ออเดอร์ของขวัญที่ช่วงนี้เจอออเดอร์หนักมากนะคะ กับออเดอร์ของตุ๊กตารองเท้าตุ๊กตานั่นเองนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งยวดเลยก็คือตุ๊กตาไซส์ W นะคะ หรือตุ๊กตา BJD ตัวจิ๋วที่สุดนะไซส์อันนี้คือใกล้เคียงนะ ไม่ใช่ตัวจริงนะจ๊ะเอาไว้ถ้ามีตัวจริงแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะ โอเคค่ะ ใครที่อยากจะถักชุดตุ๊กตาตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ไปดูกันในคลิปวิดีโอเลยนะคะอ๋อถ้าใครอยากจะถักรองเท้าด้วยก็ดูจนจบคลิปเลยนะคะ ไปดูวิธีการถักกันดีกว่า แต่ก่อนจะไปใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้ว ยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ ก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะ กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MagicKnit By ของขวัญด้วยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปลงมือถักชุดของน้องจิวหลิวหรือไซส์ W ของเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือที่เห็นนะตรงนี้จะมีไหมอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็กลุ่มตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มตระกูลของไหมวีนัสนะคะ อันนี้เป็นวีนัสซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไหมวีนัสทรงเบอร์ 16 นะคะ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบสีสันจัดจ้านไหมเหลือบนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นไหม cotton นะคะ เบอร์ 20 นะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้แบบรูปแบบไหมตัวไหนนะคะ เอาที่เราชอบและจับแล้วถนัดมือ ต่อมาก็จะเป็นเข็มนะคะ ตอนนี้หลายคนก็จะเกิดอาการสับสนว่า เข็มเบอร์ 1/0 กับ 1.0 mm ตัวนี้นะคะ เหมือนหรือต่างกันตรงไหนก่อนอื่นเลยนะคะ โอเค สีเข็มห้ามบอกว่าสีเข็มเหมือนกัน ไม่ใช่นะจ๊ะ ถ้าบอกว่าเป็น number 1/0 ให้เข้าใจไว้เลยนะคะ ว่าเป็นหมวดตระกูลเข็มสีทอง หรือเข็มที่ใช้ถักกับไหมพรมขนาด 3 พลายขึ้นไป โอเค ส่วน number ตัวนี้ นะคะกล้องไม่ซูม 1.0 mm ตัวนี้นะคะ ให้เข้าใจกันไว้เลยนะคะ ว่าเป็นหัวเข็มที่ใช้ถักกับกลุ่มไหมเส้นเล็กนะคะ หรือเส้นด้ายนั่นเองนะคะ มาดูเทียบความขนาดของหัวเข็ม นะอันนี้ก็เป็นเบอร์1เหมือนกันเห็นไหมคะความต่าง อ่ะตอนนี้ว่ากันเรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของกรรไกร คราวนี้เข้าใจกันแล้วเนอะไปเราก็ไปลงมือถักกันเลยค่ะ
ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็จะใช้ไหมขนาดเบอร์ 20 ของ Summer นะคะ เป็นไหม อะคริลิกนะเส้นเล็กๆ นั่นเอง หัวเข็มที่ขวัญจะใช้กันในคลิปนี้นะจ๊ะก็จะเป็นไหมเข็มอันนี้คือ 1.25 นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นในการขึ้นโซ่นะคะสำหรับคนที่ค่อนข้างจะถักแน่นถักตึงดึงแรงอ่ะว่ากันไปก็ จับปลายไหมนะคะ ให้เหลือความยาวประมาณ 2 นิ้วนะ โดยประมาณ นะคะ จากนั้นแล้วก็ เกี่ยวจ้า แล้วก็ดึงผ่าน ฮึบ เดี๋ยวนะคะ กล้องไม่รับ กล้องอาจจะมีเบลอบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัย โอเค จากนั้นแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 หลักตรงนี้นะคะ เราทำรังกระดุมนั่นเอง เกี่ยวปุ๊บ เกี่ยวให้ลอดผ่านโซ่มาให้หมดเลยนะคะ นี่คือการจบตัว C ทีนี้ความที่ไหมเขาเส้นเล็กเนอะก็เลยจะดึงยากนิดนึง ต่อมาหลักถัดมาเราก็ถักตัว X ค่ะ จิ้มลงไป จากนั้นแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านออกมาให้หมด ดูอีกทีนะคะ จิ้มลง แล้วก็ลอดผ่านออกมาให้หมด ทำจนทั้งถึงหลักสุดท้าย ตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด 25 หลัก จริงไหมก็ไปนับกันดูค่ะ และหลักสุดท้าย 25 ก็ต้องค่อนข้างจะต้องใช้เล็บในการจิกนิดนึงนะคะ เพื่อ ให้เขาได้ เพราะว่าเราช่วงแรกเราไม่มีพื้นที่เนอะโอเค จากนั้นแล้วนะคะ ขึ้นโซ่ 1 พลิกกลับค่ะ ชุดนี้นะคะ เราจะถักไปกลับนั่นเองนะคะ ซึ่งขวัญเคยทำไว้แล้วนะจ๊ะในชุดของตัวน้อง W นั่นเองนะคะ น้องจิ๋วหลิวนั่นแหละ แต่ว่าเป็นชุดลักษณะของการสวมนะคะ ถอดหัวแล้วสวมนั่นเอง โอเค หลักที่ 1 เว้นนะจ๊ะ มาหลักที่ 2 เราจะนับรวมไปด้วยเนาะ แทงเต็มสันเปียแบบนี้นะคะ ก็คือเวลานับก็นับอันนี้คืออันที่ 2 เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้แถวเขาเบี้ยวนั่นเองนะคะ หลักที่ 3 โอเค พอเราได้หลักที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ พันหัวเข็ม หลักนี้เราจะถักตัว W W คืออะไร คือการถักซ้ำลงจุดเดิม 3 ครั้งนั่นเองนะคะ พันหัวเข็มได้3ห่วงเป็นไม้ใช่ไหมคะ ยืดออกเล็กน้อย เราก็ลูดออกให้หมดทั้ง3ห่วง พันหัวเข็มซ้ำอีกครั้งหนึ่งในหลักเดิม หลักที่ 2 พันหัวเข็มซ้ำลงจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งในหลักที่ 3 โอเค เราได้ละ3หลักแล้ว ก็คือตรงนี้จะเป็นลักษณะของวงแขนเขานั่นเองนะคะ มุมช่วงมุมเนอะทำให้เขาเกิดระบาย ต่อมาเรามาดูนะคะ เส้นมันมี2เส้นเนอะ เส้นหน้ากับเส้นหลัง เกี่ยวเส้นหลังค่ะ 1 2 เราจะทำไปทั้งหมด5หลักนะคะ 3 4 แล้วก็หลักที่ 5 โอเค 5 หลักแล้วนะ เวลานับก็ 1 2 3 4 5อ่ะ จากนั้นแล้วพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็แทงเต็มสันเปียนะคะ ตรงนี้ทำอะไรทำไมถึงจะต้องเป็นเส้นหลักเส้นเดียว เพราะว่าตรงนี้เราจะทำตัวช่วงขอบระบายตอนจบงานนั่นเองนะคะ เป็นแบบตัวชุดนี้เขา นะ อ่ะ โอเค ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ทำตัว W นั่นเอง 1 จิ้มลงหลักที่เดิม 2จิ้มลงจุดเดิม 3 โอเค ทีนี้ผู้ช่วยเสริมของเราก็คือตัวเข็มกลัดนั่นเองนะคะ mark เราจะ mark กันตรงไหนนะคะโอเค mark กันตรง W ค่ะ W คือวงแขนเนาะหลักที่ 1 แล้วเราก็จิ้มลงในหลักที่ 2 เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ตำแหน่งที่เราจะทำเป็นวงแขนในแถวถัดไปนั่นเองเกี่ยวเต็มนะคะแล้วก็ตวัด เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็หลักที่ 2 เช่นเดียวกัน ทีนี้ ตรงนี้ก็คือส่วนด้านหน้าของตัวชุดเดรสเรานะคะก็ถัก X เป็นปกติค่ะ ปึ๊บแล้วก็จิ้ม 1จิ้มลงเลยค่ะ 2ในหลักถัดไปนะคะมองกันด้วยนะที่ความหมายเขาเส้นเล็กนะคะจ้องกันนิดนึง ตกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะจกตาใช่ไหมนั่นแหละจ้านะคะ3แล้วก็4หลักสุดท้ายหลักที่5ถ้ากลับกันก็คือตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของหลังนั่นเองนะคะ1 2 3 4 5จากนั้นแล้วเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ทำเป็นวงแขนวงที่2นะคะปึ๊บเดี๋ยวนะคะขอสาวไหมกันนิดนึง ปึ๊บพันหัวเข็มถักตัวทรีนะคะซ้ำลงที่จุดเดิม3ครั้ง ก็คือ W ในรูปของตัวทรีนั่นเองนะคะ1ซ้ำที่จุดเดิม 2เมื่อกี้มันหลุดนะโอเคแล้วก็หลักที่3เห็นไหมคะถ้าเราดึงแน่นมากๆนะคะมันก็จะไม่ไปนั่นเอง โอเคจากนั้นเราก็ถัก x ขาเดียวเหมือนเดิมค่ะ5ครั้งวงแขนวงที่2นั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ซ้ำที่จุดเดิม3ครั้งนะคะแทงเต็ม อาจจะดูยากสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะแต่ถ้าใครงงกับคำว่าตัว W ตัว A ขวัญทำ playlist เอาไว้แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องการอ่าน pattern นะคะก็ตามไปดูกันได้นะจ๊ะใครมีข้อมูลงงๆตรงไหนก็ถามกันได้จากนั้นที่เหลือนะคะเราก็ใส่ตัว x เป็นปกติกันไปเลยค่ะ พยายามแทงให้เต็มสันเปียนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มากันในแถวที่3นะคะเราก็ขึ้นโซ่1ปึ๊บพลิกกลับนะคะแถวที่3นี้นะคะก็คือขวัญจะใช้เข็มเบอร์1ทับไม่ใช่1ทับ1.00นะคะเข็มเบอร์เล็กแบบนี้โอเคเราก็ถักไปเลยค่ะ 1x แทงเต็มสันเปียนะคะ2 3แล้วก็4ยังจำตรงนี้ได้ใช่ไหมคะที่เป็น W หลักที่5ตรง W ตัวที่1ตรงช่วงขาก็ขาที่1เนอะพอมาในขาที่2นะคะจิ้ม ถัก เราผ่านให้หมดเลยนะแล้วก็ขึ้นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5สร้างวงแขนเขานั่นเองมาตัวที่ W อันที่1ขาที่1เว้นมาขาที่2ก็คือส่วนตรงกลางนั่นเองนะคะ ค่อนข้างจะเห็นไหมคะขนาดขวัญใช้เบอร์ตรงนี้นะ1 2นี่ใช้1ทับ 1.25 นะคะนะเพราะฉะนั้นเวลาคนถักก็ ถ้ารู้ตัวว่าถักแน่นก็ปรับหัวเข็มนะคะแต่ W จิ๋วหลิวตัวนี้นะคะจิ๋วหลิวแฝดคู่นี้ไม่สามารถใช้ใหญ่ไปกว่านี้ได้ถ้าใหญ่ไปกว่านี้มันจะกลายเป็นชุดของตุ๊กตาโอบินะคะก็โอบิก็จะอยู่ประมาณ 1.5 อันนี้คือใหญ่สุดละนะก็ว่ากันไปโอเคส่วนด้านหลังตรงนี้เราก็ถัก X เป็นปกตินะคะเหมือนเดิมค่ะแทงเต็มสันเปียอารมณ์ประมาณว่าขวัญมองจากทางชิ้นงานเนี่ยไม่ได้มองตัวงานก็เลยมองไม่เห็นนิดนึงนะคะโอเคก็ทำเหมือนกันนะคะด้านนี้ก็จะทำวงแขนเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็มาตรงตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้นะคะทางที่ก็แกะก่อนเนอะ ปลดให้หมดเลยค่ะ แล้วก็อันที่1เว้นเนอะมาอันที่2จับกันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดกั้นหายใจกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นลมกันซะก่อนอ่ะโอเคแล้วก็ถักส่วนที่เหลือเป็นปกติเลยค่ะ ก็พลิกดูกันนิดนึงนะว่าเต็มสันเปียไหมหรือว่าโดนกลางเส้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าโดนกลางเส้นปุ๊บไหมพวกนี้เขาก็จะรันกันหมดเลยนะพอรันกันหมดแล้วก็ไม้สวยนั่นเอง นะนี่ก็จะเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปนับในแถวที่4ก็คือถักทุกแถวเลยทุกหลักเลยนะคะอ๋อลืมตรงนี้ ที่เราเว้นว่างไว้อย่าลืมเติมช่องด้วยนะคะถ้าไม่เติมช่องงานเบี้ยวนะจ๊ะ ปึ๊บเติมช่องอ่ะงงใช่ไหมก็เหมือนเดิมขึ้นโซ่เสร็จแล้วใช่ไหมคะพลิกกลับหลักเนี้ยเราไม่ถักนะคะก็ทำให้ขอบเขาตรงนั่นเองโอเคเราก็นับหลักเนี้ยเป็นหลักที่2เพราะว่าตรงเนี้ยเราถือว่าเรานับรวมไปด้วยโอเคแถวนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ทั้งหมด 27x ทีนี้มาในตำแหน่งตัวโซ่นะคะหลายคนก็จะงงว่าแทงเข้าไปในตัวโซ่เลยไหมหรือคล้องเข้าไปแบบนี้หลายคนอาจจะแทงเข้าไปในตัวโซ่นะคะแต่ด้วยความที่ว่าไหมเนี่ยมันเล็กเนอะขวัญก็เลยจะใช้วิธีการเข้าไปในตัว ห่วงโซ่นั่นเองนะคะเมื่อกี้เราถักโซ่ให้5ใช่ไหมตรงนี้เราก็ต้องถัก5เหมือนกันค่ะเพื่อให้เขารับกันนั่นเอง2 3 4แล้วก็5นะจากนั้นเราก็ถักในส่วนที่เหลือไปจนสุดแถวเลยนะคะแล้วก็ถักกลับมานะคะอีก1แถวนะคะเราก็จะได้เสื้อของตัวจิ๋วหลิวหรือน้อง W นั่นเองค่ะ เวลาที่ใส่ก็ แบบนี้เลยนะคะก็จะง่ายสำหรับในการสวมใส่ test ของเรานั่นเองอ่ะใส่กลับด้าน ฮิ้ว <laughs> สังงั้นเอาส่วนที่เล็กนะคะเพราะว่าส่วนที่เล็กก็คือวงแขนด้านบนนั่นเอง ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะน้องไม่มีคอไม่ต้องตกใจค่ะ ดูคอน้องสิคะ โอเคได้ละเสื้อทีนี้เราไปทำตัวกระโปรงกันนะคะตัวกระโปรงของเรานะคะเราจะทำตัว F นะคะก็คือการขึ้นโซ่ฐานเริ่มต้นขึ้น1ขึ้นหลักที่2แล้วก็ขึ้นหลักที่3พลิกกลับนะคะโอเคทีนี้ใครอยากจะถักเป็นทรงกระบอกก็ถักตรงๆทื่อๆเลยทั้งหมดตามนี้เลยมีจำนวนหลักเท่าไหร่ถักตามนั้นนี่คือทรงกระบอกแต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นทรง A น้อยๆอย่าง ชุดนี้นะคะเราจะถัก 1x แล้วก็ 1v ทีนี้ไปดูวิธีการถักตัว F กันนะคะไม่ใช่ 1x 1f ปุ๊บพันหัวเข็มหลักนี้เอ็นเหมือนเดิมเจอ หลักนี้เราก็พันปุ๊บพันใช่ไหมคะ1 2 3ปลดครั้งที่1รวบทีละ2นั่นเองแล้วก็ปลดครั้งที่2นะคะ อะไรประมาณนี้ ใส่ V เลยค่ะ V ก็คือการถักซ้ำณจุดเดิม2ครั้งยืดขาขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ปุ๊บ ไม่งงนะคะหลักถัดไปแล้วก็ถักตัว F ปกติเราจะถักแบบนี้ค่ะสลับกันไปตลอดนะคะ1ตัว V แล้วก็1ตัว F นี่คือระบายกับ ให้กระโปรงเขามีความเป็น A นั่นเองนะคะทรง A แต่ถ้าใครอยากได้แบบเป็นทรงเจ้าหญิงทรงสุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถักตัว W W ถักให้ดูแล้วเนอะอ่ะถักทุกหลักเลยนะคะเขาก็จะเป็นกระโปรงอะไรนะที่เขาเรียกกันกระโปรงติดชึ่งอ่ะนะก็แล้วแต่เลยจ้าใครอยากจะถักทรงไหนอะไรยังไงนะประมาณนี้จะสังเกตว่าเขาจะบานออกเล็กน้อยเนอะก็ถักเป็นปกติเลยค่ะนะคะอีกสัก 2-3 แถวซึ่ง อันนี้ขวัญตอบไม่ได้นะว่าต้องขนาดไหนเพราะว่าน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นก็ ต้องไปวัดกับตัวตุ๊กตาเองนะคะ ก็พยายามอย่าให้เขายาวมากไปกว่านี้คือไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนี่ยให้เขาอยู่ช่วงประมาณเหมือนประมาณหัวเข่านะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้โอเค เดี๋ยวขวัญไปถักอีก2แถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เปลี่ยนสีไหมกันค่ะก็มาถึงในแถวที่เราจะต้องเปลี่ยนสีไหมกันแล้วขวัญก็ใช้ไหมสีชมพูบานเย็นนะคะโอเคในหลักสุดท้ายนะคะเรายังไม่ถักเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่โอเคแล้วก็เติมช่องว่างค่ะแล้วก็ถัก
โอเค
F อ่ะเดี๋ยวนะกล้องไม่รับเงี้ยว รับไหม โอเคลืมมันติดจอไป3ใช่ไหมคะปลด2ปึ๊บจริงๆต้องปลดอีกหนึ่งเนอะเราก็เอาไหมสีใหม่มาเลยจ้าเดี๋ยวนะขวัญมือเดียว ปึ๊บกลิ้งเป็นลูกบอลเลยอ่ะ อันนี้บอกก่อนนะจ้าว่ามันเป็นไหมเบอร์16เพราะฉะนั้นมันต่างกับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาการบางๆนะคะอาจจะมีรูบ้างเหลือปลายไหมไว้เหมือนเดิมจ้าประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วโดยประมาณจากนั้นแล้วตวัดรูดผ่านออกให้หมดเลย โอเครีบตวัดปุ๊บ นะคะ จากนั้นแล้ว เราก็เก็บโดยการขมวดปลายก่อน เดี๋ยวนะขึ้นโซ่ไปแล้วหนึ่งนะขึ้นโซ่อีกทีหลักที่เห็นไหมเมื่อกี้กระตุกก็เลยทำให้แน่นไปนิดนึงอย่ากระตุกนะคะอย่าเพิ่งกระตุกนะ เอาแค่พอดีหลักเนาะอ่ะ ขมวดค่ะขมวดขมวด จากนั้นแล้ว กล้องมันกิ้งไปกิ้งมาเนาะไม่ใช่มือขวัญดิ้นไปดิ้นมานะกล้องมันก็เลยไม่ค่อยจะรับอ่ะ เห็นไหมคะเราก็มาเหมือนเดิมจ้าถักในหลักที่2จะสังเกตว่าขมวดเสร็จแล้วขวัญจะพาดไปบนหัวเข็มเห็นไหมคะ ลืม <laughs> พันหัวเข็มก่อนนะพันหัวเข็มก่อน จ้าจากนั้นแล้วก็ปึ๊บ รูดผ่านค่ะปึ๊บรูดผ่าน โอเคครั้งที่1หลักที่2ละปึ๊บ3นะคะแล้วก็4อย่าเพิ่งตัดไหมสีชมพูอ่อนออกนะคะก็ถักม้วนไปเรื่อยๆพร้อมกับไหมตัวปลายไหมสีชมพูเข้มเนอะ ก็ทำไปจนสุดเลยค่ะแต่ว่าตัวไหม ตัวเนี้ยเดี๋ยวพอถึงไปแล้วเราค่อยตัดสีชมพูออก เนอะ จะเห็นว่าเขาจะเหลือประมาณนี้นะคะเราก็ ค่อยตัดออกเนอะก็อย่าไปใกล้มากนะคะเดี๋ยวพลาดโดนนิ้วหรือโดนไหมที่เป็นเมนหลักนะยุ่งเลยโอเคก็ถักต่อเลยค่ะ มันทำเร็วไปก็รีกลับไปดูใหม่ได้นะคะโอเคทีนี้เราจะมาทำตัวขอบของกระโปรงขึ้น
พันหัวเข็ม
X ตัวที่1นะคะจากนั้นแล้วก็หลักแรกเลยจ้า งงไหมไม่งงเนอะ ใครงงก็เขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะคะหรือปรับช้าปรับเร็วได้ตรงนี้ฟันเฟืองเขามีอยู่นะคะก็ปรับกันตามแต่ผู้ดูเลย 1x แล้วยังไงต่อ ถ้าบางคนไม่อยากจะถักลายอะไรเลยอยากจะเรียบเรียบนะคะก็ถัก x ไปทุกหลักเลยก็ได้แต่สำหรับขวัญก็นิดนึงค่ะถัก x ไป1แล้วใช่ไหมคะโซ่1โซ่2โซ่3แล้วก็ถักหลักที่2ทางเต็มสันเปีย แล้วก็ถัก x เป็นปกติอันนี้ก็เป็นลายอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นลายแบบ ปิดติ่งติ่งน้อยๆนะเป็นติ่ง นะคะ ก็ว่ากันไปอย่าลืมว่าชุด W เขาเป็นชุดตุ๊กตาตัวจิ๋วหลิวนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่อะไรให้เขาไปมากมายไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่นั่นเองโอเค X เสร็จแล้วปุ๊บขึ้นโซ่1ขึ้นโซ่2ขึ้นโซ่3กลับมาถักในหลักที่ติดกันนะคะแบบนี้พยายามแทงให้เต็มสันเปียนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขวัญก็ทำจนสุดแถวแล้วเรามาดูลายกัน
รังกระดุมเนาะขวัญดันลืมคราวนี้ไม่ค่ะนั่นก็ไม่ต้องห่วงค่ะลืมเราก็ปรับแก้ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือรังกระดุมตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะสาบของตัวเสื้อนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาสทำสาบเสื้อของเราไปในตัวนะคะก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตัวตุ๊กตา ตัวจิ๋วหลิวเนี่ยเขามีพื้นที่ไม่มากเพราะฉะนั้นตัวสาบเสื้อก็เป็นลักษณะของตัว X ธรรมดาก็พอนะคะก็ประมาณ2หลักต่อ1ตัว F จะสังเกตว่าจิ้มลงไปอย่างนี้เลยนะคะเราก็ถัก2ปุ๊บอีก1แถว ทำเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งเป็นการเก็บเขาเรียกอะไรนะเก็บความยุ่งเหยิงตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เวลาติดกระดุมเนี่ยก็จะต้องมีเกยกันเล็กน้อยเพื่อให้เขามีสาบเสื้อนั่นเองนะคะใครงงก็ไปดูเสื้อของตัวเองก็ได้นะจ๊ะเสื้อที่มีหลังกระดุมนะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้โอเคปุ๊บมาถึงในตำแหน่งที่เราจะต้องใส่ตัวหลังกระดุมกันแล้ว เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งขวัญจิ้มกลางเส้นของตัวไหมสีชมพูนะเพราะฉะนั้นเวลาเกี่ยวก็ต้องดูกันนิดนึง จากนั้นแล้วนะคะก็ขึ้นโซ่7เหมือนกับตัวเริ่มต้นจำได้ใช่ไหมคะ1โซ่ละ2 3 4 5 6และ7จากนั้นแล้ว กลับมาที่ตัวฐานค่ะ เกี่ยวไหมอีกทีหนึ่งใส่ตัว C เพื่อให้เขาบิดเล็กน้อยแบบนี้จากนั้นเราก็ ซ้ำลงที่ตัวฐานเขาไม่งงเนอะตอนจบตัว C เราจบที่เห็นไหมคะตัวฐานของ X แล้วเราก็ทำ X อีกทีหนึ่งในหลักห่วงโซ่แบบนี้ เพื่อให้เขาเกิดเป็นขอบ ขอบไม่ใช่ขอบชีสนะจ๊ะ ถ้าเป็นระดับของตัว X นี้ก็แค่1หลัก หลักที่1หลักที่2ถ้าเป็นตัว F ก็ถึงจะเป็น2นะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เราก็ถักจนกระทั่งไปถึงตัวฐานของตัวรังกระดุมรังที่1เลย เห็นไหมคะ ค่อยๆรูดออกให้หมดก็คือการทำ C นั่นเองแล้วก็เผื่อปลายไหมไว้เหมือนลำ แบบนี้นะคะโอเคเราก็ได้เรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปทำตัวกระดุมกันจ้า ทีนี้ตัวกระดุมนะคะขวัญก็ไม่ได้ใช้ตัวกระดุมจริงๆนะคะขวัญใช้ลูกปัดนะคะลูกปัดขนาด5มิล6มิลนี่แหละจ้าในการทำเป็นตัวรังกระดุมนะคะอ่ะโอเค จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ หน้าตาเขานะทีนี้เราก็วัดเรียบร้อยละความยาวเขาโอเคได้แล้วนะคะ อาจจะมียาวบ้างเล็กน้อย <laughs> ถึงนะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แต่ก็ใกล้เคียงกันอยู่ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำตัวระบายของตัวตรงนี้กันนะคะ ดึงไหมให้ตึงค่ะเหลือปลายไหมไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำเป็นเชือกกระตุกหรือเงื่อนกระตุกนั่นเอง จากนั้นแล้วนะคะ เราก็มาที่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้วงแขนเนอะเราก็มาที่ตรงนี้ให้ใกล้เคียงกับเลยโทษทีค่ะเลยหลุดกล้องไป ให้ใกล้เคียงกับตัวตำแหน่งที่เป็นวงแขนนั่นเองนะคะอาจจะถอยมาสักหนึ่งหลักก็ได้เพื่อที่เราจะคล้องตัวเขาเรียกนะตัวเชือกกระตุกไหมพรมตรงนี้นะคะ ไว้ก่อน ลอดผ่านให้ผ่านตัว x แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ค่ะ เป็นหลักเริ่มต้น1 2ขึ้นแค่2พอนะ เพราะเราไม่ได้นับตัวสันโซ่นะคะ โอเคพันหัวเข็ม จากนั้นแล้วก็จิ้มกลับไปในจุดที่เดิมนะคะ ปึ๊บ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะโอเค ก็จะพยายามให้ ที่สุด นะคะปึ๊บ ยืดหัวลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ถักตัว F เหมือนเดิมปลดครั้งที่1แล้วก็ปลดครั้งที่2ซ้ำลงไปอีกครั้งนึงเราจะถักตัว V นั่นเองนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ อยากให้เขาฟูๆมากๆก็ถักเป็น W นะคะ3หลักนะคะ ได้เลย โอเค มาถึงหลักตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวนะ ความที่ไหมมันเยอะ จะถึงวงแขนนะคะ แล้วก็เกี่ยววงแขนข้างหนึ่งหลักที่เหลือนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ใส่ 3x นะคะ ก็จิ้มตรงที่เป็นตัวเกี่ยวขาไว้ข้างเดียวนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ 1 ปึ๊บหลักที่2แล้วก็หลักที่3ปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2นะคะทำไปจนรอบเลยค่ะ โอเค ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ นะคะ โอเค ก็สำหรับชุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครอยากจะถักรองเท้าจิ๋วหลิวนะคะ ก็ดูต่อกันเลย แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันโอเคแล้ว ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยจ้า วันนี้ก็บาย
หมูหยองหมูหยอง เห็นรองเท้าของหมูฝอยไหม แป๊บนะเดี๋ยวเขาหาให้
ไม่ต้องหาแล้วจ้าแม่ขวัญเจอแล้ว ว่าแต่ ต้องไปทำอีกข้างหนึ่งแล้วแหละ เพราะมีอยู่ข้างเดียว ไปทำกัน
อุปกรณ์ที่จะใช้ถักนะก็จะมีไหมพรมสีเดิมนะคะ สีชมพูนะคะ ขนาดเบอร์ 20 นะคะของ Summer นั่นเอง ส่วนหัวเข็มนะคะข้อความที่เขาเล็กมากนะคะไม่เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึง โอเค กว่ากล้องจะปรับให้นะคะ ก็ขนาด 1.1 มิลนั่นเองนะคะมิลลิเมตรโอเค เราก็ดึงไหมให้ตึงเลยจ้า จากนั้นแล้วนะคะ ก็จิกไว้แล้วก็ทำ เชือกกระตุกนะคะ หรือทำให้มันไขว้กันนั่นเองขออีกทีกล้อง ความที่มันเล็กมากแล้วก็ถือติดกล้องเนอะมันก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะผ่านได้แล้วนะคะ ดึงให้ตึง จากนั้นแล้วเราก็ถักลอดผ่านนะคะ 1 2 3 ขึ้นโซ่3หลักนะคะ เล็กมากถึงมากที่สุดนะจ๊ะอ่ะจากนั้นแล้วถอยกลับมา1หลัก ถักตัว X ค่ะ ใจจะขาดไหม คนถักนี่ก็ นะคะ อย่าให้กระเด็นหลุดมือกันเลยทีเดียว 1 พอมาถึงหลักที่2เราก็ใส่ตัว W นะคะ ก็ถักซ้ำในหลักเดิม3ครั้งในรูปแบบของตัว X นะคะ 1 เกี่ยวอันที่2นะคะนี่แหละมันยากตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เราต้องจิ้มซ้ำในหลักเดิมนะคะ แต่ถ้ามันไม่ไปก็คือจิ้มเนื้อตัวเองนี่แหละจ้ะถึงได้ถลอกแบบนี้นะ เป็นอะไรประมาณนี้ นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมอ่ะนะโอเค 1 2 3 4 ตอนนี้4แล้วใช่ไหมคะ อ้อมกลับมาในหลักที่1จ้า ในขณะเดียวกันเห็นไหมคะ ขวัญก็เก็บปลายไหมไปด้วยในตัว จากนั้นเราก็ลูดผ่าน หลักที่5นะคะ แล้วก็จิ้มอีกทีนึงเป็นตัว V นั่นเองนะคะ ในหลักที่6 ไม่งงแล้วเนอะระหว่าง V กับตัว W นะคะ ก็ค่อนข้างใช้เยอะพอสมควร จากนั้นแล้วนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ที่บอกว่าใจจะขาดเพราะตอนจะจบนี่แหละแทงเต็มนะคะ จากนั้นแล้วก็ลากจบ C ลากออกมาให้หมดเลยนะคะ นี่คือการจบ C รีบขึ้นโซ่จ้า จากนั้นแล้วนะคะ ในแถวที่2นะคะ ตรงนี้ก็คือพื้นรองเท้าเนอะอ่ะแถวที่2ขึ้นโซ่ตรงไหน เราก็จะถัก X กันตรงนั้นนะคะฮึบ เห็นไหมคะ จริงๆ ถ้าใช้เข็มเบอร์.95 ก็ได้นะ .95 มิลลิเมตรแต่ มันจะเกี่ยวไหมเบอร์ 20 ไม่เต็มเส้น โอกาสไหมแตกขาดมีสูงค่ะนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ จากสังเกตว่าขวัญก็ค่อนข้างดึงยื้อกันพอสมควรนะคะ กว่าจะให้มันผ่าน ก็โอเค หลักเริ่มต้นแรกของเราใส่ตัว V หรือการถักซ้ำในจุดเดิม2ครั้งเหตุการณ์ปกติค่ะ ถ้าไม่ทำอะไรตกหล่นนี่คือไม่ใช่ขวัญเนอะอ่ะมาในหลักที่2นะคะ เราก็ถัก X เป็นปกติค่ะ อ่ะหลักที่3ของเราพันหัวเข็มนะคะ เราจะถักตัว T นั่นเองนะคะ ซ้ำลงที่จุดเดิม2ครั้งเห็นไหมคะ ยืดบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่ยืดเลยเนี่ยเดี๋ยวใส่น้องไม่ได้นะจ๊ะ เท้าน้อง เล็กกว่าเหรียญ50 ตังค์ ใครนึกไม่ออกก็ เหรียญที่เล็กที่สุดในบรรดาเหรียญทุกเหรียญที่เราใช้กันนะคะ นะ ประมาณนั้น ครั้งที่2นะคะซ้ำลงเติมเราจะทำ V ในลักษณะของตัว F 2ครั้ง ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของ หน้าเท้าตุ๊กตานั่นเอง ไม่งงเนอะ งงหรือเปล่า งงก็เขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็ถัก X ตัวที่1มาในหลักที่2เห็นไหมคะ มันจะมี2หลัก หลักถัดมานั่นเอง เราก็ใส่ตัว V ในลักษณะของตัว X ก็ค่อนข้าง X V X V เยอะพอสมควร X บ้าง T บ้างเนอะก็ค่อยๆดูกันไป โอเค แล้วก็อีก V หนึ่งค่ะ เพื่อให้เขาเป็นฐานที่กว้างๆนิดนึงนะคะ จากนั้นแล้วก็จบ C ค่ะ ก็ลอดผ่าน ลอดให้หมดเลยนะ ยากตรงนี้แหละค่ะอึ๊บ พันหัวเข็มขึ้นโซ่ทีนี้เราจะขึ้นด้านข้างของรองเท้ากันละ จิ้มเลยจ้า ก็ จิ้มดีๆนะคะ ไม่งั้นจะจิ้มโดนเนื้อแบบนี้ พรุนกันได้แบบนี้นะคะฮึบ แล้วก็1หลักถัดมาเราจะถัก1ตัว x ต่อ1หลักเนาะก็แทงเส้นอันนี้เส้นหน้าเนาะเส้นหลังโอเคเราแทงเส้นหลัง ก็ทำรอบเลยค่ะ2แถว พอ2แถวแล้วก็จะเป็นกระเป๋อขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะโอเคทีนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนพอเราได้ 2แถวแล้วใช่ไหมคะก็จิ้มลงแล้วก็ลูดออก
โอเคสีใหม่
ปึ๊บขึ้นมา1โซ่แล้วก็ถักไปเลยค่ะ3ตัว x 1 2แล้วก็หลักที่3พอได้ 3x แล้วพันหัวเข็มค่ะเราจะทำลักษณะของการตรงนี้จำได้ใช่ไหมคะเราจะทำตัว tree แบบ A แบบ V แต่ทีนี้เราจะทำตัว tree เหมือนกันแต่แบบ A งงไหมไม่งงนะก็คือการลดนั่นเอง3แล้วใช่ไหมคะพันหัวเข็มค้างไว้บนไม้อยู่นะคะจิ้มอีกหลักหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ตวัดลูดผ่านทำซ้ำอีก1ครั้งค่ะพันหัวเข็มจิ้มลงในหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมาค้างบนไม้พันหัวเข็มจิ้มลง ปุ๊บ แล้วก็ลูดออกหมดนี่ก็คือตัวทรีจากนั้นแล้วเราก็ถัก x ไปรอบเลยค่ะแล้วก็เอาไหมสีใหม่มา แนบ แล้วก็ลอดผ่านให้หมดดึงไหมสีชมพูชมพูเล็กนะคะไอชมพูอ่อนนะคะเข้ามาจากนั้นเราก็ ดึงไหมสี สีบานเย็น ชมพูกับชมพูว้าย <laughs> อ่ะโอเคค่ะก็ขึ้นโซ่เพื่อล็อกตำแหน่งเขาเห็นไหมคะพอชิดติดกันแล้วดึงแล้วโอเคจากนั้นแล้วนะคะเราก็ ถัก x ค่ะ พอเราได้ 3x แล้วนะคะอุ้ยเส้นเขาบางมากพอได้ 3x เสร็จแล้วนะคะเราก็มาในหลักที่4ถัก x 1ค่ะ แล้วทีนี้เราจะ ต่อเขาขึ้นมาเป็นหู นะคะ1 2 3และ4ขึ้น4โซ่นะคะใครจะขึ้นมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเป็นรองเท้าคู่ใหญ่กว่านี้ถอยกลับมา1หลักค่ะจากนั้นเราก็ถัก x ค่ะ1ซ้ำลงที่จุดเดิม2แล้วก็ซ้ำลงที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3ใครจะให้ตรงนี้เขากว้างกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะอาจจะเป็น4หรือ 5x ก็ได้นะถ้าไหมเส้นเขาบางแบบนี้แต่ว่าขวัญเอาแค่นี้เพราะว่าไม่อยากให้เขา กว้างมากไปกว่านี้เพราะว่าน้องเป็นกระต่ายนะคะน้องเป็นกระต่ายนะ จากนั้นแล้วนะคะหลักสุดท้ายแล้วก็ 2x ใช่ไหมคะพอเรา 2x เสร็จแล้วเราก็ลูดผ่าน นะคะจากนั้นแล้วก็ วิธีการเดียวกันก็คือทำ C อีก1ครั้งตรงจุดโคนของ ตัวตรงนี้นะคะพอ C ปุ๊บเห็นไหมคะหูเขาจะพับลงนิดนึง โอเคตรงนี้เราก็ถักมาสักระยะแล้วก็เงียบเขาออก นะมันจะได้ไม่พันกันตอนช่วงที่เราถักนั่นเองอ่ะเห็นไหมคะเอาออกจากนั้นแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ โอเคพอเราถัก x 1แล้วก็ขึ้นโซ่มาแล้ว4 1 2 3 4โอเคก็ถอยหลังกลับมาเหมือนเดิมจ้านะคะก็ ถักตัว W ตรงปลายนั่นเองนะ1 2แล้วก็3โอเคแล้วก็ 2x บนตัวโซ่ก็จะถักยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเล็กมาก นะ พอเราไป 2x แล้วนะคะเราจิ้มตรง x ฐานที่เราขึ้นต้นไว้ก่อนที่จะเป็นโซ่เนอะจากนั้นเราก็ทำ C นะคะเพื่อให้มันพับลงเหมือนเดิมจากนั้นแล้วเราก็ถัก x ค่ะจนถึงหลักเกือบสุดท้ายนะค้างไว้หลักสุดท้าย1หลักแล้วเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเราจะทำหางกระต่ายยังไง พันหัวเข็มจ้าเราจะทำเป็นลักษณะของพัดนั่นเองนะคะ ก็คือตัว F พันยืดขาตัวเป็นตัว 3 ตัว 3 แต่ซ้ำในหลักเดียวกัน 5 ครั้งนะคะ 2 จริงๆน้อยกว่านี้ก็ได้แต่เขาจะไม่เป็นกระเป๋ากลมเนาะ3พันหัวเข็มจิ้มลงหลักที่ 4 ดึงขึ้นให้ความยาวสูงเท่ากัน แล้วก็ลูดครั้งที่ 4 แล้วก็ 5 ฮึบ 1 2 3 4 5 โอเค พอเราได้ 5 แล้วนะคะ ถอยเข็มออกมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จิ้มลงไปในหลักที่ 5 ลูดออกเลยค่ะ มันก็คือเม็ดข้าวโพดนั่นเองนะคะลายเม็ดข้าวโพด กลับมาในหลักที่ 1 แล้วก็ ลูดออกค่ะ
ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับรองเท้าตุ๊กตาไซส์ W หรือไซส์จิ๋วหลิวของเรา ก็เรียกว่าแทบจะไม่ต้องหายใจกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมตรงนี้เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดค่ะ ส่วนตัวนี้หมูหยองนะคะ หมูหยองคือจุกเดียว ส่วนหมูไฟก็คือ 2 จุกนั่นเองนะคะ ก็คงต้องไปกันก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนอะไรยังไงก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย